ขออวยพรให้ คุณนิติธรล้ำเหลือนะครับหรือทนายของเรา ผมก็มีกลอน กลอนเขียนสั้นๆนะครับอยากจะมาอ่านให้พี่น้องได้ฟัง ในเวทีนี้ตรงนี้จุดนี้นะครับก็เขียนขึ้นสดๆแถวนี้แหละครับ หลายคนมากระซิบบอกว่า เออวันเกิดทนายนกเขาทั้งที เรา จะมีอะไรพิเศษให้ก็คือบทกลอนที่เขียนขึ้นสดๆข้างนอก เป็น สายสายอะไรล่ะ เต็มไปหมดเลยข้างข้างหลังเนี่ยนะครับ สายสายดื่มจะ พูดพูดให้ฟังเพราะไพเราะขึ้นหนึ่งสายดื่มนะครับพวกนักเคลื่อนไหวพวก นักวิพากษ์วิจารณ์ พวก นักสู้ พวกผู้รู้ผู้ก่อการ กองกระจุกอยู่ตรงนั้นนะพวกเขาก็ไม่ได้มานั่งฟังเพลงตรงนี้หรอกครับพวกนี้ไม่ได้สนใจอะไร คิดแต่ว่า ทำยังไง จะโค่นล้มไอ้นั่นไอ้นี่ได้ทำนองนี้นะครับ ก็คิดว่าเวทีตรงนี้ผมก็ดีใจได้มาสมัยหนึ่งพวกเราไม่ได้มาตรงนี้นะครับ <laughs> ก็มีมีแต่เพื่อนผมมานะครับเป็นต้นว่าวิสาคันทัพอะไรทำนองนี้ <laughs> บัดนี้เราได้ยึดครองเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผม ไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองแต่จะจะอ่านบทกลอนนะครับ <laughs> ขอบคุณเจ้าของบ้านกันแล้วก็คุณตู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เอ่ยก็ไม่ได้ <laughs> อยู่ดีๆก็มากองกันอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรสถานการณ์ สถานการณ์บีบรั้นให้พวกเรามาจนตรอกขนาดนี้เชียวเหรอ ครับง่ายๆสั้นๆยังไม่ได้แบ่งวรรคแบ่งตอนนะครับ ทนายนกเขา ทนายนกเขา เรารู้จัก รักไม่รักไม่รู้ดูไม่เห็น เป็นอะไรไม่รู้ดูไม่เป็น ผู้บำเพ็ญผู้อุทิศพิชิตมาร ยุทธจักรนักสู้ผู้เดินขบวน นำพามวลมหาประชาหาร เสียสละปฏิวัติรัฐบาล รัฐพานพาโลโกหกคน การเมืองเรื่องชอบกลผลประโยชน์อยู่ในโหมดโกงกินและปลิ้นปล้น ทั้งนายทุนขุนนางต่างเล่ห์กล มันเวียนวนเข้ามามุ่งหากิน สู้ต่อนะทนายนายนกเขา มีคุณก็มีเราไม่รู้สิ้น เราเชื่อคุณคุณเชื่อเราเฝ้าแผ่นดิน ตราบฟ้าสิ้นดินพังก็ยังเน่า Happy Birthday นกเขานิติธรล้ำเหลือ Happy Birthday วาระพิเศษตรงนี้ก็อยากจะเชิญ ขลุ่ยนะครับขลุ่ยพิฆาตนะครับคุณ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะครับ ขอเชิญอาจารย์ธนิตครับ